ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-23 เซาแธมป์ตันพบลิเวอร์พูล แข่งวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม 2023 เวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 สนามเซนต์แมรี่ เซาแธมป์ตันที่การันตีตกชั้นไปแล้วนั้นไม่ชนะใครเลยตลอด 12 เกมหลังในลีก และแพ้รวด 5 นัดติดต่อกันโดยล่าสุดเพิ่งจะบุกไปโดนไบรตันอัดกลับมา 3-1 เมื่อสุดสัปดาห์ก่อน รั้งอันดับบ๊วยมี 24 คะแนนจาก 37 เกมที่ลงเล่นในฤดูกาลนี้ ด้านลิเวอร์พูลเองก็หมดสิทธิ์ลุ้นท็อป 4 แล้วเช่นเดียวกัน จากการพลาดท่าเสมอกับแอสตันวิลล่า 1-1 ในเกมนัดล่าสุดชนิดที่ต้องให้บ๊อบบี้ฟีร์มิโนรับบทพระเอกยิงไล่ตีเสมอนาทีสุดท้าย อย่างไรก็ตามนั่นหมายความว่าพวกเขาจะการันตีไปเล่นยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าแล้วเช่นกันแต่ก็ยังมีโอกาสจบได้ทั้งอันดับ 5 และ 6 ขับเคี่ยวกับไบรตัน เว้นแต่จะชนะเกมนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องไปลุ้นผลคู่ระหว่างไบรตันกับแอสตันวิลล่าที่จะลงเล่นในเวลาเดียวกัน ความพร้อมก่อนเกมลิเวอร์พูลทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์จะยังไม่มีชื่อของติอาโก อัลคันตารา คาวิน แลมซี่ นาบีเกตาและสเตฟาน บายเซติตที่บาดเจ็บอยู่ในเกมนี้แน่นอนแล้วส่วนในรายของอิบราฮิมา โกนาเต้และแอนดรู โรเบิร์ตสันนั้นยังคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูอลิสซอนกองหลังเทรนต์ โกเมส ฟานไดค์ ซิมิคาสกองกลางเอลเลียต ฟาบินโญ โจนส์กองหน้าซาร่ากักโปโชตา ความพร้อมก่อนเกมเซาแธมป์ตันทีมของรูเบน เซลเลสจะไม่สามารถเรียกใช้งานโรแมงเปโร อาเมลเบล่าคอชแชป ฮวนลาริออสและโมฮัมเหม็ดซาลิซูในเกมนี้ได้แน่นอนแล้วส่วนในรายของเชอดัมยังคงต้องรอลุ้นว่าจะกลับมาฟิตทันลงสนามในเกมนี้หรือไม่ คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงเซาแธมป์ตันผู้รักษาประตูบาซูนูกองหลังบรีเบนาเดตซาเลตาซาวอลเกอร์ปีเตอร์ กองกลางเอลยูนุซี่วอร์ดพราวลาเวียอาริโบกองหน้าอัลคาราสวาลคอต ผู้ตัดสินดาเรนอิงแลนด์ VAR เครกพาวสัน ผลงานที่ทั้งคู่เคยพบกันเซาแธมป์ตันชนะ 1 เสมอ 0 ลิเวอร์พูลชนะ 4 คาดการความเป็นไปและผลการแข่งขันเซาแธมป์ตันอาการหนักโดยเฉพาะหลังจากการันตีการตกชั้นพวกเขาก็แทบจะปล่อยจอยโดนยำเละทุกเกมตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมาขณะที่ลิเวอร์พูลแม้จะผิดหวังกับการลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์แต่เกมนี้ก็ยังมีความหมายในการลุ้นอันดับที่ 5 อยู่นั่นเอง ทำให้คาดว่าคล็อปจะยังส่งผู้เล่นชุดหลังผสมกับตัวสำรองบางรายลงสนาม และแน่นอนว่าหงส์แดงจะเป็นฝ่ายครองบอลพับสนามบุกเข้าใส่ ขณะที่เจ้าบ้านจะถอยลงมาตั้งรับและอาศัยบอลยาวรวมถึงลูก set play ในการโจมตีคู่แข่ง แต่อย่างที่บอกไปว่าณเวลานี้ทัพนักบุญเล่นแบบไม่มีทรงเอาเสียเลย ขณะที่หงส์แดงฟอร์มจัดว่าร้อนแรงในช่วงหลัง แม้จะมีสะดุดในเกมล่าสุด แต่ก่อนหน้านั้นก็ชนะรวดมา 7 เกมติดทำให้นัดนี้น่าจะไม่ใช่งานยากของลิเวอร์พูลที่จะบุกมาคว้าชัย และอาจจะถึงขั้นถล่มยับเยินส่งท้ายปีเลยก็เป็นได้ คาดการสกอร์เซาแธมป์ตัน 0 ลิเวอร์พูล 4 LFC TV รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์อัปเดตอาการบาดเจ็บของผู้เล่นในทีมลิเวอร์พูล ดาร์วิน นูนเญซกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมได้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ และเขาน่าจะพร้อมสำหรับเกมกับเซาแธมป์ตันในวันอาทิตย์นี้ อิบราฮิมาโกนาเต้มีอาการป่วยที่ไม่ใช่โควิด -19 และรอเช็คความฟิต แอนดรู โรเบิร์ตสันดูเหมือนว่าจะมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณขาหนีบ และต้องรอเช็คความฟิตเช่นกัน แต่ก็คาดว่ามีโอกาสที่เขาน่าจะพลาดในเกมสุดสัปดาห์นี้ทั้งนี้คล็อปยังตอบคำถามเรื่องที่เป็นประเด็นที่โมซาลาห์โพสต์ข้อความขอโทษแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ไม่สามารถไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลหน้าว่า ชัดเจนว่าโมเองก็พูดถูก เราทุกคนคิดแบบนั้น มันไม่ใช่ฤดูกาลที่เราต้องการ ถ้าเราชนะแอสตันวิลล่าเราคงนั่งอยู่ที่นี่ และยังคงตื่นเต้นกับเกมสุดท้าย แต่ก็น่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านไปเล่นได้อยู่ดี มันไม่ใช่ฤดูกาลที่ควรจะจดจำสำหรับเราสักเท่าไหร่ ใช่เราล้มเหลว เรามีช่วงเวลาของเรา มันคงเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากหากเราจบอันดับ 4 แต่ในฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากจริงๆ แต่ผมรู้สึกได้ถึงความสามัคคี เราสร้างบรรยากาศนี้ด้วยคนของเรา โมพูดในสิ่งที่ถูกต้อง มันเป็นคำอธิบายสถานการณ์ปกติ และอย่างที่ผมบอกไป เขาเองก็พูดถูก แต่ผมเพิ่งจะเห็นเขาในโรงอาหารเมื่อกี้ และเขาดูยิ้มแย้มดี เขาไม่ได้อารมณ์ไม่ดีอะไรเลยนะ ก็บอลยุโรป JK ถามใครสนหงเล่นยูโรปา เจอเก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลชี้ว่านอกจากด้านการเงินแล้ว การอดไปแชมเปี้ยนลีกไม่ส่งผลกระทบอื่นต่อสโมสร พร้อมตั้งคำถามมีใครสนใจความแตกต่าง ระหว่างฟุตบอลยุโรปในคืนวันพุธกับวันพฤหัสบ้าง แม้เหลือโปรแกรมอีกนัดแต่หงแดงไล่คู่แข่งทั้งแมนยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลไม่ทันแล้ว การันตีจบอันดับ 5 เตรียมลุยยูโรปาลีกซึ่งจะเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ฤดูกาลซึ่งพวกเขาพลาดถ้วยรายการใหญ่ประจำยุโรป สุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมแข่งส่งท้ายเยือนเซาท์แฮมป์ตันผู้ตกชั้นไม่มีลุ้นอะไรแล้วเช่นกัน และระหว่างสัมภาษณ์สื่อก่อนแข่งคล็อปเผยความรู้สึกถึงผลงานของทีม ฤดูกาลนี้ไม่ใช่เรื่องที่ยอดเยี่ยม แต่ความเป็นจริงแล้ว มันส่งผลกระทบกับเราแค่ในด้านการเงินเท่านั้น กุนซือชาวเยอรมันเปิดใจ ผมรู้ดีว่าการเงินคือเรื่องใหญ่ในโลกฟุตบอล แต่นอกจากปัญหานี้แล้วฤดูกาลหน้าเรายังคงมีค่ำคืนในฟุตบอลยุโรปเหมือนเดิม จากเดิมเราแข่งวันอังคารหรือวันพุธก็กลายเป็นวันพฤหัสแทน ผมถามหน่อยว่าใครสนเรื่องนี้บ้าง บรรยากาศและเกมการแข่งขันยังคงยอดเยี่ยม แถมเรายังมี FA คัพกับลีกคัพให้ลงแข่งอยู่แล้ว รวมไปถึงพรีเมียร์ลีกเช่นกัน ดังนั้นเราต้องทำให้ดีที่สุด เมื่อทุกอย่างดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้อง การรู้สึกถึงความสามัคคีย่อมเป็นเรื่องง่าย แต่เมื่อสถานการณ์ไม่ใช่แบบนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ท้าทายขึ้น ทั้งฤดูกาลเราได้พิสูจน์เรื่องเหล่านั้นแล้ว ถึงแม้จะไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการไว้แต่แรก แต่สำหรับผมนั่นคือถ้วยรางวัลที่เราคว้าได้ในปีนี้ คล็อปถูกถามเพิ่มเติมการพลาดถ้วยรางวัลใหญ่ของยุโรปจะส่งผลต่อการเสริมทัพของพวกเขาหรือไม่ ผมไม่คิดแบบนั้นนะ แต่คุณไม่มีทางรู้ได้แน่ชัดหรอก อดีตนายใหญ่ดอร์ทมุนด์กล่าวตอบ มันเป็นไปได้เสมอที่ดีลต่างๆจะไม่ยิ่งใหญ่อย่างที่คุณหวังไว้ เพราะยิ่งผู้เล่นเก่งมากเท่าไหร่ต้นสังกัดก็ยิ่งไม่อยากปล่อยตัว ดังนั้นเราต้องเตรียมตัวรับมือและหากต้องรอ 6-7 สัปดาห์เพื่อเซ็นผู้เล่นใหม่ นั่นก็ไม่ได้ทำให้แผนของเราเสียไป แฟนหงส์สบายใจได้คล็อปการันตีซาลาห์ไม่ทิ้งลิเวอร์พูลเล่นถ้วยยูโรปาลีกแล้วไง เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกจอมถล่มประตูคนสำคัญจะไม่ย้ายไปไหนอย่างแน่นอน ถึงแม้ฤดูกาลหน้าหงส์แดงจะไม่ได้เล่นถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตาม ชัยชนะเหนือเชลซี 4-1 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคมทำให้ปีศาจแดงการันตีท็อปโฟร์พร้อมคว้าตัวไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดส่วนลิเวอร์พูลได้แค่จบที่อันดับ 5 เท่านั้น หลังจบเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซาลาห์ได้ทวีตแสดงความผิดหวังทันทีกับการที่ลิเวอร์พูลต้องลงไปเล่นในถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาลหน้าจนแฟนๆหงส์แดงหวั่นใจว่ายอดดาวยิงชาวอียิปต์วัย 30 ปีอาจไม่อยากอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป และล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคมคล็อปป์ได้พูดถึงประเด็นนี้เรียบร้อย ผมได้ยินเรื่องที่เขาเขียนไว้ในทวิตเตอร์แล้วซึ่งก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นไปในทิศทางนั้น ยอดกุนซือชาวเยอรมันวัย 55 ปีกล่าว โมรักที่นี่และโมก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลนี้เขาแค่ขอโทษสิ่งที่เราทำไม่ใช่ขอโทษสิ่งที่คนอื่นทำถ้าผู้เล่นคนไหนเข้ามาหาผมและบอกว่าโอ้เราไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกงั้นผมไปล่ะผมก็จะขับรถเข้าพาไปสโมสรอื่นทันทีเอากุญแจมาเข้าไปในรถนายอยากไปไหนล่ะผมจะพาไปเองซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่ใช่กรณีของโมแน่นอน ทั้งนี้ลิเวอร์พูลจะลงเตะเกมพรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาลวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมนี้โดยการออกไปเยือนเซาแธมป์ตันทีมอันดับสุดท้ายที่ตกชั้นเรียบร้อย JK เปรยฤดูกาลหน้าอาจปล่อยยืมคาวันโย เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลยอมรับฤดูกาลหน้าอาจปล่อยให้ฟาบิโอ คาวันโยย้ายออกไปหาโอกาสลงสนามในแบบยืมตัว ดาวเตะวัย 20 ปีต้องพบกับโอกาสลงสนามอันจำกัด นับตั้งแต่ย้ายมาจากฟูแล่มด้วยค่าตัว 7.7 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่แล้ว การออกสตาร์ทคนล่าสุดของคาวันโยต้องย้อนไปถึงเกมที่พบกับวูฟในศึก FA ครับเมื่อเดือนมกราคม เทรนเนอร์ชาวเยอรมันยอมรับว่ามีโอกาสที่ปล่อยยืมคาวันโยในช่วงซัมเมอร์นี้ ถึงอย่างนั้นเขาก็ประทับใจในความทุ่มเทของนักเตะ แม้แทบไม่ได้รับโอกาสลงเล่น ก็มีความเป็นไปได้นะที่จะปล่อยยืมเขา เราจะได้ทราบกัน คล็อปป์บอก นี่ไม่ใช่ปีที่ดีที่สุดในเส้นทางอาชีพของฟาบิโอ แต่ก็อาจจะเป็นปีที่สำคัญที่สุดสำหรับเขานะ ไม่มีนักเตะคนไหนทำให้ผมประทับใจได้มากกว่าฟาบิโอแล้ว อันนั้นเรื่องจริง เด็กที่มีพรสวรรค์ชั้นยอดคนนี้ย้ายมาที่นี่ด้วยความฝันและความคาดหวังอันยิ่งใหญ่ ช่วงเริ่มต้นก็โอเคอยู่ แต่ช่วงหลังๆไม่ work สำหรับเขา ความทุ่มเทให้กับงานของเขาจะทำให้เขามีเส้นทางการค้าแข้งอันวิเศษ เขาลงซ้อมแต่ไม่ถูกเลือกให้ลงสนาม แล้วเขาก็ตอบสนองครั้งแล้วครั้งเล่าในแบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ